ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกแล้วก็แบ่งกันเฮง ก็โคตรจะเซ็งนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมยังได้ทุนคืนนิดหนึ่ง ข้างล่างนะครับเพราะว่าผมไปเน้น7117เยอะแล้วก็กันไว้ก็คือ วันเกิด กับวันเกิดตัวเองนะครับก็คือวันที่7
เดินไกลเหมือนกัน
7007กันทุนไว้นะครับแล้วก็78 79นะครับ75หรือเปล่าเนี่ย นะก็คือผมไม่ทิ้ง7ไงแต่ว่า ในสูตรรางวัลเรานะครับมันมาทั้ง0ทั้ง2เลยนะครับผมไม่ตัด0ออก ที่ได้นะครับแล้วก็ข้างบนผมก็ไปตัดหลักหน่วยออก ที่จริงก็ได้5หน่วยอยู่นะแต่ว่าพอดี2ผมไม่ได้10 2ผมได้ล่างนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ แต่ถ้าถามว่าถ้ามันไม่อั้นผมก็ให้ท่านกันทุนอยู่นะพอดีมันติดอั้นนั่นแหละนะ แล้วก็ไอ้ที่เจาะผมก็ไม่เอา5ไว้หน่วยเนี่ย นะ
กว้างดีนะห้อง
อย่างน้อยก็ได้5 7 2นะ พอดีมันอั้นผมก็เลย หาทางหลบเลขอั้นนะครับ หลบไม่อยู่นะครับอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยผมทำเอาไว้ข้างล่างนะ ผมกะว่าจะเอาขึ้นบนอยู่ไอ้ที่ติด5ติด7นะ เพราะว่าข้างล่างผมได้5ได้7นะครับ
แล้วเคสนี่เสียหายเหรอเนี่ย
แล้วก็เป็นการทดสอบแต้มเจาะด้วยว่าแต้มเจาะมานะครับแต้มเจาะมาข้างล่างนะสูตรเจาะ
เพราะอากาศมันร้อน
2แต้มนะครับได้แต้ม7แต้ม8เป็นแต้มเจาะนะครับก็มานะครับ เนี่ยค่อยว่ากันนะครับอ่ะ
เขียนไปละเคสที่เริ่มเย็นแล้วเคส
ต่อไปนี้เราก็จะเน้นข้างล่างด้วยนะครับเพราะว่าผมดูแล้วถ้าข้างบนเนี่ย ต้องเผื่ออั้นด้วยนะครับ ลำพังหวยมันเข้าอยู่นะครับ
อ๋อ ไม่ปิวลง
ถ้ามันไม่ติดอั้นผมก็จะให้25 25อยู่นะครับเพราะว่าผมนิมิต ตอนได้เห็นปฏิทิน2527นะครับผมยังเสียดายเพราะอะไรเพราะว่า
ก็ดีอ่ะ
2527นะ ที่ผมกลับไปบวช25ผมบวชปี2527แล้วก็ปีที่เป็นกัญชาดังผมบอกให้ท่านหาใช่ไหมแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่มันติดอั้นนะครับ อย่างมากก็ได้แค่โต๊ดนะไอปีกัญชาดังอ่ะมัน ปี2527นะครับเพลงกัญชาดังนะแล้วก็ปลายปีก็เมทัลแลนด์นะผมจำได้ดีอยู่ นะนี่ก็ว่าจะให้อยู่ เนี่ย เลขที่มี2ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างเนี่ย แต่มันขึ้นบนเดี๋ยวต่อไปผมจะทำเป็น
ก่อนว่ามันอยู่
ครบบนล่างดีกว่านะครับครบบนล่างไปเลยนะครับเพราะว่ากะว่าจะมาล่างมันขึ้นบนใช่ไหมครับเนี่ย ผมก็เลยพลอยตัดศูนย์ไปด้วยนะครับ
กว้างอยู่เนาะแนนนะ
นะที่จริงมันเป็นสูตรครบล่างมันเคยมาแหละมันเคยมา17 27 71 70นะ71 72แหละแต่งวดนี้มันเอาศูนย์มานะครับ
อยู่เป็น
แต่ว่าศูนย์อยู่ในสูตรไหนศูนย์อยู่ในสูตรนี้ สูตรแคตตาล็อกนะครับอันที่ได้4กับ0ใช่ไหมครับ
ค่าใช้จ่าย
ได้4กับ0เป็นเลขวิ่งอ่ะ นะ0 0มา4ไม่มานะครับ
แล้วมีคนตกงานเยอะ
ทีนี้ก็มาดูนะครับ เดี๋ยวต่อไป จะใช้ หน่วยบนสูตรนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับผมไปตัด5ออกเนี่ย แล้วผมได้เลขคี่ด้วยนะเลขคือเลขดักหน่วยผมได้คี่แล้วนะครับ ผมไปเอา751ผมไปเอา719นะครับ ไม่เอา5นะครับ ที่ผมไม่เอา5เพราะมันได้25แหละนะครับ แล้วมันไปติดดับคือมันดับแต่เนิ่นๆนะครับ มันติดอั้นแต่เนิ่นๆด้วยนะครับเราก็เลยทำกันจะหลบ ผมก็ทำดีที่สุดก็คือ247นะครับชุดเน้นสุดนะฮะ ถ้าเป็น572ยังได้อยู่นะ572นะหรือไม่ถ้า724ยังได้โต๊ดนะครับเป็นชุดที่ผมจะให้ท่านเน้นที่สุดนะเพราะว่าอะไรเพราะไอ้สูตรที่ผมเจาะให้ท่านนะครับ สูตรเจาะนะครับสูตรเจาะที่ผมเจาะแล้วมันมี แต่ผมไปเลือก5ผมไปเลือก5ไว้หลักร้อย ผมไม่เลือก5ไว้หน่วยนะนี่ไหมครับเนี่ย ถ้า อย่างนั้นก็ได้โต๊ดอยู่นะครับผมพลาดเองนะครับที่ไป เอา4นะชื่อ7กับ2ผมได้คู่โต๊ดแล้วนะผมเหลือแต่5กับ4นี่แหละนะถ้ามันไม่ติดอั้นเนี่ยผมใส่5อยู่ นะครับ นะก็หมายว่าอันนี้ก็ได้ วิ่งตัวเดียวตัวที่1ได้7นะ ตัวที่2ได้4นี่หลุดนะครับตัวนี้หลุดนะ
แต่แก๊ป
แล้วก็ตัวที่ ได้ตัวที่3ได้2เข้านะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ย ต่อไปผมจะเน้นเจาะสูตรนี้นะครับไอ4สูตรนี้นะครับเข้าอยู่นะครับแต่ผมเลือกผิดนะเห็นไหมครับ นี่ ถ้าผมไปเลือกเป็น257นะได้ตัวเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เจาะ2ตัวเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งทดสอบนะครับ ผมเลือกให้ท่านนะครับ247เห็นไหมครับไอชุดเนี้ยจากชุดเดียวเนี่ย ต่อไปเราจะใช้สูตรนี้นะครับก็ทดสอบไปนะครับเพราะว่า เจ้ามือเก่งกว่า ผมจะหาทางเขียนจดหมายถึงไงนั่นอยู่เลยให้มันตรวจสอบอยู่เลย มันคือเน้นแต่เลขที่ อีนางนี้จุดธูปนะมันต้องมีเบื้องหลังนะอุตส่าห์หลบเป็น247เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย247แล้วเนี่ย แล้วแต้มผมก็ได้ แล้วแต้มผมก็ได้3กับ4ด้วยนะแล้วก็ไอ้ช่วงห่างแต้มก็ได้มาแล้วด้วย3แต้ม นะ3แต้มถ้าผมได้2ก็จะเป็น25นะ24
ถ้าเกิดแกซื้อก็ต้อง
แล้วก็7 2 4 2 5 2 7นะถ้าผมได้2แต่ผมนึกเอาไว้ล่างเห็นไหมครับเนี่ยผมถึงเอาไว้ล่างเพราะผมรู้ช่วงห่างแต้มนะมันเข้าทุกอย่างแล้วเหลือแต่มาเหลือแต่พวกเจ้ามือเนี่ยมันกันเห็นไหมครับเนี่ย ผมนึกเอา2 5 2 7เพราะว่าช่วงห่างมัน3
น่าจะ
ช่วงห่างมัน3 5 7นะข้างบนนี่3แต้มกับ7แต้มด้วยนะช่วงห่างผมรู้แต้มนะแต่ว่านี่แหละ ด้วยความที่มันเป็นเลขดังเลขอั้นเห็นไหมครับ
พี่สาวให้
เนี่ยและสูตรนี้เจาะก็ได้การอยู่นะเห็นไหม
แต่แล้วทีนี้
ผมคิดว่าถ้า5มา100มันจะต้องเป็น572ไง
มันก็
มันอย่างน้อยเราก็ได้72 27
ก็ประมาณนั้น
บ้านเลขที่ผมใช่ไหมล่ะ
ตรงตัวพี่ใส่ประจำเวลาพี่
แต่ไปบอกอายุพ่อผมซะเนี่ย แต่ว่าผมก็ให้ท่านซื้อตัวเดิมใช่ไหม ไอ้ตัวเดิมที่ออกไปแล้วท่านเห็นไหมเนี่ย
บอกว่าพี่ใส่
ผมบอกให้ท่านไปซื้อตัวเก่า
ลงพี่ก็เลยเอามาใส่ได้ไง
เนี่ย ที่ออกไปแล้วจากกี่งวดเนี่ย ไม่กี่งวดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
7 งวดที่แล้วเห็นไหมครับยังมี70อยู่แบบแมปอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมครับผมบอกว่า7มันจะมา8 งวดเนี่ยเห็นไหมครับ
มันก็อยู่ข้างในอยู่ใช่ไหม
ก็ ท่านก็บอกมาแล้วนะขาดแต่บุญเนี่ยเห็นไหมเนี่ย วันเกิดเสกโลโซด้วยผมบอกว่าต้องอยู่กับเสกโลโซแหละวันเกิดเขาตายไง แล้วก็อายุ บ้านเลขที่เห็นไหมผมก็เลยใส่27ด้วย
เดินเข้าได้ใช่ไหม
นะ ถ้า75
แล้วอย่างนี้พี่เข้ากรุงเทพพี่เดินไปด้วยได้ไหม
72 ได้เลย นะ ได้เต็มๆนะแต่พอดีมัน มี25ผมไม่กล้าเอามาติดอั้นนะผมกะว่าผมก็ใส่ไว้ล่างอยู่นะ25 27 15 17อยู่4ตัว
เขาไม่มี
นะกันเหนียวก็คือ 79นะครับมันดันเอา0มา
เข้า อ๋อ
แต่ว่าในศูนย์ก็มีในสูตรเลขศูนย์ก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมทำเอาไว้อยู่
คือเรา
แต้มครับผมทำสูตรเจาะ
ไหมล่ะเพราะว่าเราไม่มีญาติตรงนี้
แต้ม
อีตานกมันอยู่เพชรบุรีกลับมา
นี่ ที่แรกผมทำไว้สูตรเจาะแต้มแบบผมทำไว้แล้วเนี่ยมันมี70 07 17เนี่ยผมทำเอาไว้ได้แต้มเนี่ยผมทดสอบแต้มผมนี่เห็นไหมครับ
ไปนอน ดีแล้วเราต้องไปธุระที่กรุงเทพอะไร
นี่ แล้วก็ นี่ทดสอบหน่วยกับ10ล่างสูตรนี้ผมทดสอบนี่นะครับผมไปเอาศูนย์ออก
เจอมากกว่า
นะครับข้างบนผมได้7ใช่ไหมเห็นไหมครับนี่หลัก
เหมือนกันนะ
10ต่อไปก็จะใช้10ล่างสูตรนี้นะครับ จะให้10ล่างหน่วยล่างสูตรนี้เพิ่มเข้าไปนะครับงวดจะมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ผมไปเน้น ผมไปหนัก7117นะส่งให้ท่านนั่นแหละ17 15นะ
พี่อยากได้ เพราะพี่ติดต่อไอ้อ้อ
70เนี่ยผมมาเห็นที่หลังผมเลย
พี่แล้วพี่โทรหามัน
ไปซื้อนะผมบอกโอ้ให้ออก71แล้วกันสมาชิกกับ17สมาชิกจะได้ทุนคืน
พี่ก็เลยเลิก
ผมเพิ่งมาเห็นตอนบ่ายๆนะแล้วก็แต้มนะครับนี่แต้มนะ นี่
มันจะ
อันนี้ผมทำแต้ม
มีแอน
เอาไว้
มีดตัดแซนด์วิช
นี่เป็นแต้มเจาะผมนะครับนี่แต้มเจาะนะ
พี่สั่งซื้อ
มันได้7กับ8แต้มเนี่ยข้างล่างเลยแล้วผมก็ได้เจาะไปแล้วผมชี้ไปแล้วที่70 79 71 นี่ที่มี7เนี่ย
ครึ่งหนึ่งของ
แล้วแม่ฝันเห็นผมวันเกิดแล้วก็ผมบอกว่าออกอยู่กับวันเกิดผมกับ เบอร์โทรผมยังไม่ออก
มันจะอยู่ตรงติดไฟแดง มีอยู่ร้านเดียวร้านเบเกอรี่
3ตัวล่างนะครับ927 927เราก็ยังได้โต๊ดอยู่นะ
ตรง ผลไม้
ถ้าเป็น729 เนี่ยผมก็ยังได้โต๊ด
ไฟแดงแยกเกษตรเลย
นะเพราะว่าผมก็กัน927 729ไว้อยู่มันเอา5มาผ่าตัวเดียว นะครับ ก็ว่ากันงวดหน้านะครับทีนี้งวดหน้านะครับงวดหน้าก็ เดี๋ยวผมจะเอาสูตรที่เจาะแล้วได้ไอ้นี่แหละ ไอ้247แต่ผมลืมเอา5 ใส่ใช่ไหมครับเนี่ย
ช่วง เรียน
ถ้าบอกว่า5ใส่
น้องขาย
มันจะได้แค่ตัวยังไงผมก็ไม่เอา 725เพราะว่า
น้อง ทำ เราขายตามออเดอร์
มันเด็กอั้นอยู่แล้วผมก็น่าจะเป็น 257 นี่แหละเห็นไหมครับเนี่ย
ออเดอร์ให้ออเดอร์ เขายังบอกว่าแม่เขาซ่อมคอมแล้วนะเขาอยากทำงานผ่าน
นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่
YouTube จริงๆจังๆแล้วเขา
เห็นไหมเนี่ย ได้2ได้4 ได้ 7 ขาดอยู่ตัวเดียวคือ5เนี่ยนะครับเนี่ยทางการสูตรนี้เราจะใช้กัน
อยากมีรายได้แล้วไง หัวซ่อมคอมให้น้องด้วย
ระยะยาวนะครับ ได้การละสูตรเจาะผมนำเอามารวมกันเนี่ยนะเห็นไหมครับเนี่ย
เคสมัน power มันมีปัญหา
ซึ่งให้ท่านเน้นที่สุดนะ247กับ147ผมให้ท่านเน้นที่สุด
มันต้องเย็บ
ถ้ามันเป็น 724ผมว่าได้กันทั้งเฟซ
ยกเคสไว้ให้ ช่างเขาดู
ทั้งช่องเลยอ่ะก็ไม่ว่ากันงวดหน้านะครับ
มีดของแซนด์วิชที่อยากได้เนี่ยมันจะเล็กเท่าเนี่ยด้ามมันมีดความเล็กของมัน
7มา8งวดจริงๆเนาะ ผมก็ถามมาล่วงหน้าที่จริงเนี่ย
มันใหญ่เท่า
ที่จริง
ไม้บรรทัด
ท่านไม่ ผมไม่ได้ดูข้อมูลเนี่ยผมมาดูทีหลังใช่ไหมเนี่ย
นี่แมน
70มันเพิ่งออกไปไม่เกิ
เห็นไหมแมน
น5งวดเองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย70เห็นไหม
แต่ความยาวมันจะเท่าไม้บรรทัดไง
นี่ 70เนี่ยเห็นไหมครับผมบอกว่า7
ดู ไปถึงร้านแล้วมัน
ที่ออกมาแล้วเนี่ย
พี่ก็ได้ถ้ามีโอกาสได้แวะไปทางนั้นแยกเกษตรตรง
กี่งวดเนี่ย น่าจะ6-7งวดเนาะนี่70นี่
มันจะอยู่ก่อนทางเลี้ยวเข้าไปร้าน
มันก็มาตามที่ผมบอกเลยนะผมก็เลยกันทุนเอาไว้ที่จริงถ้าออก7อื่นได้เยอะนะมาออก7นี้นะครับ
ถนนใหญ่เลยนะ
แล้วต่อไปผมจะใช้ หน่วยบนสูตรนี้นะครับสูตรนี้เพราะว่า ผมไปตัด5ออกนะที่จริงผมได้เลขคี่นะ ด้วยความที่มันไปทำ
พี่ก็หา
2524ไว้แหละผมก็คือถ้าเกิดทำปุ๊บ มันก็จะไปตรงกับ
เหนียวเท้าพี่ก็เซ็ตแล้วเหมือนกัน
บางทีพวกนี้มันก็เป็นลูกเล่นนะ เอามาว่ากันงวดหน้างวดหน้านะครับงวดหน้าก็ผมเจาะมาแล้ว ไอ้แคตตาล็อกก็มาแล้วครับแคตตาล็อกล่างก็มานะครับ4กับ0มานะครับ นี่ แคตตาล็อกงวดนี้เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ที่บอกว่าเขาดับกันแต่ผมไปเลือกดับผิด4ผมก็ดับแล้วล่ะนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อกี้นี้มันได้ เลข8นะครับเห็นไหมครับเลข8นี่เลข8นะ
วันนี้แปลก
8 0 2 3 4มา0นะครับเนี่ยต่อไปจะใช้ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ
เครื่องพี่มันไม่ร้อน
ซึ่งวันนี้ถอดมาแล้วได้0 2 0 2 4 5 6ต้องติดล่าง1ตัวนะครับเดี๋ยวค่อยๆตัดดับ นะ
เออ
แล้วก็
เมื่อวานนี้คุยกับเขาอยู่เนี่ย น้อง
ไอ้แคตตาล็อกนะครับไอ้แคตตาล็อกล่างนะครับ
น้องเขาไปทำงานที่นอร์เวย์
ไอ้แคตตาล็อกล่าง
หาลูกเขาก็เลยมาผูกพันกันเขาอยู่ตั้ง3 เดือนเนาะ ติดโควิดไงไปไม่ได้เขาล็อกเมืองก็เลยอยู่ก่อน ทีนี้เมื่อวานนี้ก็ไลน์มาคุยกับพี่กับยายคุย
นี่นะครับ
ปรากฏว่า
ไอ้แคตตาล็อกล่างผมได้ เมื่อแล้วได้4กับ0นะครับเห็นไหมครับที่ว่าทำให้ดูกันนะ
วันนี้
นี่
แปลก
เมื่อเราได้4ถ้างั้นต่อไปฉันใช้สูตรนี้นะครับ ถ้าใช้สูตรนี้ล่างมากกว่าสูตรนี้นะครับ
2 ทุ่มเดี๋ยวก็ต้องไปฟังท่านพ่อแล้วไง เอ๊ะ2 ทุ่มก็ต้องไปแชร์ของท่านพ่อ ท่านพ่อท่านไม่ได้ทำ YouTube แล้วเดี๋ยวนี้ท่านไปทำใน TikTok เป็นสด
ผมไปดับผิดตัวนะครับผมจำได้ว่าผมดับหน่วย2นะผมไปจำผิดเห็นไหมครับเนี่ย10บนเป็น3ผมไปจำผิดผมไปเอาหน่วย ไว้2ไว้หน่วยไง
แวบ
เนี่ยมันที่จริงแล้ว
แวบแวบแต่พี่ก็
มันดับหน่วยนะผมลืมเอา2มา
ทำแบบแก้เซ็งเดี๋ยวนี้ทำเป็นลองไลฟ์สดดู ไปตลาดเมื่อวานไลฟ์สดให้ดู
แต่ถามว่าเบอร์บัญชี ผมออกไม่ออกนะครับเพราะว่าท่านโอนมาท่านเห็นไหมครับ ไอ้
ดินแสง เนี่ย แต่ร้านนี้
652นะ ไทยพาณิชย์ผมบอกนะครับ ที่จริงผมก็บอกท่านอยู่แต่มันติดอั้น นะที่จริงก็จะให้อยู่
ไม่มี
อย่างน้อยก็กะจะให้การทุนอยู่
อุดร
เบอร์บัญชีผม
หนองคายไม่ได้ล็อกบ้านล็อก
งวดนี้ได้8กับ4นะครับงวดนี้ไอ้
พี่ยังบอกว่าดีเลย
ตัวไหนว่า มันมีอยู่2สูตรล่างเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งเข้าบ่อยมาก
พี่บอกให้ฟัง
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องเอาสูตรนั้นเป็นหลัก
ถ้า44ไปแล้ว
อีกสูตรนั้นไม่ค่อยหลุด
นะ
ตัวนั้นเขาดับยังไงก็เอาไม่อยู่สูตรนั้นนะครับ
ขึ้นนะถ้า จะไปรอแต่ผู้ชายคนนั้นน่ะอย่าไปรอพี่ว่างี้ มันก็ไม่มีใครมาถ้ามันไม่มีใครถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงตีดอกไม้ตามเฟซตามอะไรก็ตีไปเรื่อย
ต่อไปแต้มล่างจะใช้สูตรเจาะนะครับสูตรเจาะนะ
จริงมันจะเป็นสูตรนั่นแหละมันเป็นสูตร
เวลาจะใช้หาไม่เจอ
ตัวมันนะ สูตรแต้ม
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาว่ากันนะครับ เป็นว่านะครับ <coughs> ก็หลุดกันไป1ตัวนะครับ แต่ท่านเอา
เออ
ไปดูนะครับท่านจะใช้สูตรไปไอสูตรที่ทำแล้วได้8กับ4นะครับนั่นคือจะมาข้างล่าง1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำสูตรเจาะแต้ม
อืม
เอาตามแต้มดีกว่าตามแต้มเข้ากว่านะครับ ที่จริงผมนิมิตเห็นเสกโลโซตายมันต้องเป็น
อืม
07 47นะ727บ้านเลขที่เขาแหละ นะ
อืม
วันนี้ข้างล่างได้แบบนี้ก่อนนะครับวันอาทิตย์นะครับ
มันเป็นเบอร์เก่าของเขาหรือเปล่า
ค่อยว่ากันนะผมก็เซ็งเหมือนกันแหละนะถ้ามันเป็น724ผม ได้ทุกประตูนะ ถ้าเป็น724เนี่ยอุตส่าห์ซื้อ3ตัวเลยนะ724เพราะว่า725เขาไม่ให้นะครับ725ไม่ให้ มันเซ็งตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่า25ผมเน้นล่างนะครับ25 15นะ
นางติดตามเรา
75 7 7 7อื่นเนี่ยผมเน้นล่างนะครับอ่ะเจอกันประมาณวัน ไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมถอดสูตรหลักหน่วยบนให้ แบบ ไม่ต้องตัดดับด้วยผมรู้ไม่อยากตัดท่านยังครับหน่วยเนี่ยหน่วยถ้าไม่ได้ตามแต้มมันจะเข้านะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดจะได้ตัวไหนก็คือได้572เมื่อกี้เนี่ยคงไม่ได้25นะครับเพราะ
ชะตาชีวิตนะ
ว่าผมได้2หน่วยผม
โอ้โห
ไปทำผิด ผมคิดว่าดับ10เป็นเลข2ที่จริงมันดับหน่วย จำผิดไปนะครับอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะเป็น472เนาะ724อ้าว เจอกันนะไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนแล้วกันให้ผมได้ ไอ้เรียงเบอร์มาก่อนนะครับจะได้ถอดแต้มได้นะครับเป็นว่านะครับ
ไม่เก็บ
ข้างล่างนะครับข้างล่างเน้นไป4กับ8เลยนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับ
เห็นงานแม่บ้าน
7 8 9นี่มา2ตัวนะครับ ถ้าตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งก็อยู่บนนะครับยกเว้นจะมาด้วยกันแล้วก็อันนั้นคือล่างนะครับ ถ้าลองเอานะครับถ้าลองเอา8กับ4ไปจับใส่5ตัวนั้นดูนะครับแล้วส่งให้ผมดูนะครับเนี่ย เอา8ไปใส่0ถึง6 4ใส่กับ0ถึง6นะก็จะมีเดี๋ยวลองจับใส่ดูก่อนก็ได้ลองจับใส่เลย จับแบบนี้แหละนะ เอาตัวเด่นมาจับใส่ของมันเนี่ยนะ8 0 8 2 8 4 8 5 8 6
อันนี้
4 0 4 2
คือมันจะต้มให้ ต่อ
4 5 4 6 4 8อ่ะ
เหมือนจะหลับแล้วว่ะ
ทดสอบดูว่าจับใส่กันนี้จะมาไหมแต่ว่า4 4กับ8มา1ตัวนะครับล่างนะ เน้นไปที่ล่างเลยครับเพราะว่าคราวนี้ อย่างน้อยล่างนี่มันล็อกไม่ได้หรอกนะครับ
ตอนที่
ข้างบนมันล็อกได้นะผมเซ็งตรงนี้แหละนะครับ
ตั้งแต่ตื่น นอนตี 4ตื่นบ่าย
อย่างน้อย6 7 2ยังได้2ตัวเนาะเพราะว่าของเรามันมี2 4 7กับ4
ไม่ทำอะไร
7 2 4 7 1นะอ่ะ
ถ้ามีคอมมันยังเล่นนู่นนี่นั่น
ครับ ลองไปจับใส่ดู
ยังทำการ์ตูนอะไรเขาตัดต่ออะไรเขา
นะเดี๋ยววันอาทิตย์แล้วกันวันอาทิตย์ขอวันอาทิตย์แล้วกันนะ
มีแต่โทรศัพท์เขาก็
ผมก็จะทำการอัดคลิปแล้วก็ จะเอาสูตรหน่วย ที่เข้าเมื่อกี้นี่แหละนะครับมันเข้าอยู่แต่ว่าไม่ตัดผิด นะในผิดแต่หลักสิบหลักสิบไม่มา หลักสิบที่มาผมไม่ได้เอานะครับหลักสิบที่มาคือมันมีสูตรคู่คี่นะ
รู้เลย
สูตรเลข10คู่มันเข้านะครับแล้วก็แต้มรวมก็เข้าเลข4ซึ่งผมบอกว่าแต้มรวมทำได้2 4 8ก็มานะ แล้วก็แต้ม2ตัวก็ได้7ก็มานะข้างล่างก็ได้ 7กับ 8นะก็มานะแต้มเจาะด้วยนะ
ไม่ไหวอ่ะนอนทุ่ม
เดี๋ยววันนี้จะลองทำแต้มเจาะแล้วก็จับใส่8กับ4ดูนะครับอ่ะเดี๋ยววันอาทิตย์นะครับเจอกันอีกทีนะครับ
ที่ล้มตัวลงนอนเลยนะตื่นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น